รกิจเครือข่ายมาหลายปีค่ะ ตอนนี้นะคะท่านเปิดรับโอกาสใน Top Up to Rich ค่ะ ใช้นามสกุล ITS เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังประจากปากท่านกันค่ะ ว่าท่านเห็นอะไรที่นี่จึงตัดสินใจนะคะ รับโอกาสและก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Ruby ค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ กดขอเชิญให้ทุกท่านกดแปดกดเก้าต้อนรับคุณเฉียบกิจคุณสกุลการค่ะ คุณเฉียบกิจให้เกียรติรับไมค์ต่อจากอ้อนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ Top Up to Rich อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจดจำใน Top Up to Rich เป็นหนึ่งเดียวกับ upline จดจ่อตั้งมั่นกับเป้าหมาย ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาส ใต้สายงาน เอมมารอน สิพัชชา ภูลหิรันธนกุล และอาจารย์ชินพันธ์ ลุ่งทวีนันทพงศ์ วันนี้ผมคนหนึ่งที่เข้ามาทำธุรกิจ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมจะหยุดการทำธุรกิจในระยะหลังๆแล้ว เพราะว่าเราเจอแต่ปัญหา แต่ก่อนอื่นผมแนะนำตัวผมก่อนครับ ผมเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาสถาบันสถาปัตยกรรมนะครับ แต่ด้วยความรักเรื่องการออกแบบ เลยเป็นลูกจ้างเขาประมาณถึง ห้า ปี และได้ทำธุรกิจโรงพิมพ์นะครับ ร่วม สิบ กว่าปี
สวัสดีครับทุกทุกท่าน
นะครับ และในช่วงนั้นได้เจอธุรกิจเครือข่ายตัว A ซึ่งทุกคนก็รู้จักนะครับ จนประสบความสำเร็จในเป็นแพลตินัม ในช่วงนั้นได้ทำงานร่วมกับการทำโรงพิมพ์ของส่วนตัว และตัดสินใจปิดโรงพิมพ์ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เป็น passive income ในระบบระบบเครือข่ายนะครับ จริงๆต่างๆเนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดได้ผ่านเครือข่ายตัว A ตัว U ตัว S ตัว J อินเตอร์ทั้งหมด และมาทำเครือข่ายในไทยอีกสองบริษัท สุดท้ายสุดอย่างน้อยในชีวิตบั้นปลายสุดท้ายได้มาเจอบริษัทที่ดีสุดยอด ซึ่งผมได้เทียบจากการเปรียบเทียบระหว่างที่ผมทำมาร่วมสิบ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ยี่สิบกว่าปีเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเห็นได้ชัดคือ หนึ่ง สินค้า ขายสินค้าสมัยก่อนเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยแน่นอนครับ ทุกคนรู้จักกินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกินดีก็ไม่กิน กินไม่ดีก็ไม่กิน สุดท้ายต้องหาลูกค้าเพิ่มตลอดเวลา อันที่สองขึ้นตำแหน่งต้องซื้อยอดเป็นหนี้เป็นสิน และของเต็มบ้านขายไม่ออก อันที่สามต้องรักษายอดไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต่อเดือน อันที่สี่แย่งสายงานกันโดยใช้หลัก หก เดือน ถ้าไม่พอใจ upline ให้ออกเลย และก็อีก หก เดือนไปสมัครกับ upline สูง ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมซึ่งผมเจอมาเกือบเกือบหลายๆบริษัทนะครับ วันนี้ผมกิจถือว่าโชคดีที่สุด เราได้เห็น สิ่งต่างๆที่พัฒนาในเรื่องของระบบจนทั้งมาเจอสิ่งที่เราเจอคือโทรศัพท์ คุณสิพัชชาได้โทรหาผมครั้งแรกผมไม่ได้เปิดใจแต่เหมือนธรรมะจัดสรรครับเพราะท่านเนี่ยสวดมนต์ผมก็เป็นคนสวดมนต์เหมือนกันมาเจอดังเหมือนฟ้าประทานได้สิ่งดีให้ผมและ ตอนนั้นเกี่ยวเรื่องว่าโทรศัพท์ใช้เดือนละเท่าไหร่จนผมมองว่าเออเราไม่เคยคิดถึงมันเลยเดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน และลองคิดดูว่า สี่พัน คูณ สิบสอง เดือน สี่หมื่นแปดพัน เรามาเอะใจเออจริงนะเราไม่เคยคิดถึงมันเลยแต่เมื่อเวลาจ่ายบางครั้งบางครั้งก็ขาดจ่ายหนึ่งวันสองวันเขาก็ตัดเราและ Wi-Fi ก็ปัญหาก็ก็คือ Wi-Fi เช่นกันจะเป็นลักษณะที่ต้องไปจ่ายทีหลังและต้องมามาเสียบทีหลังอีกครั้งหนึ่งและผมมองว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเจอคือเมื่อกี้พูดถึงสี่ข้อมาเปรียบเทียบกับบริษัทที่ผมเจอณวันนี้เป็นบริษัทที่ผมบอกด้วยใจว่าผมรักสุดๆและมีจริยจรรยาบรรณที่เข้มแข็งผมประทับใจเรื่องจรรยาบรรณของที่นี้เพราะผมเจอ สี่ห้า บริษัทเป็นลักษณะที่ เรียนตรงว่าไม่ไม่ใช่บริษัทเขาไม่ดีแต่ระบบมันไม่สามารถไปได้เหมือนกับที่เราอยู่ Top Up to Rich นะครับเรื่องสินค้าการตลาดแน่นอนครับเราต้องซื้อแต่ที่นี้สินค้าเป็นซอฟต์แวร์ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งเดียวซึ่ง ใช้ตลอดชีวิตและสมัครครั้งเดียวนะครับค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอันที่สองเมื่อกี้ผมเพิ่งขึ้นตำแหน่งที่นี้แล้วไม่ไม่ใช่ปัญหาคือรายได้พร้อมขึ้นตำแหน่งไม่ใช่ไปซื้อของเพื่อขึ้นตำแหน่งนะครับอันที่สามที่เห็นอยู่คือการรักษายอด การรักษายอดที่ผมผ่านมาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ไม่สูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ที่นี้แต่ร้อยคะแนนนะครับแต่ที่นี้เนี่ยสองร้อยสิบสามบาททั้งชีวิตเพิ่งเจอและร้อยคะแนนเช่นกันอันที่สี่ที่ปรึกษาทำธุรกิจเขาเรียก hotline เออ counseling หมายว่าที่ปรึกษาต้องมีหนึ่งคนถ้าไม่ทำตามเขาก็ไม่ให้คำปรึกษาแต่ที่นี้ที่ปรึกษาเป็นร้อยร้อยคนที่เรียกว่าครูโค้ชที่เสียสละให้กับพวกเราทุกคนนะครับซึ่งผมมองว่ากฎจรรยาบรรณที่ผมสามารถตัดสินใจว่าใครโชคดีได้เข้ามาอยู่ที่ Top Up to Rich ถือว่าเป็นโชคจริงๆนะครับในส่วนนี้ผมมองว่าวิธีการทำงานของผมเนี่ย ผมใช้หลักอย่างนี้ครับวิธีการของผมใช้หลักว่าเวลามีปัญหาอย่ามองที่ปัญหาให้มองที่เป้าหมายอย่างชัดเจน สองจดจ่ออย่างเดียวโฟกัสอย่างเดียวก่อนที่จะเกิดผลลัพธ์นั้นการโฟกัสอย่างเดียวแน่นอนครับประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับอันที่สามจงทำในสิ่งที่คุณอยากทำและรักในสิ่งที่คุณทำทำเต็มที่ไปเลยให้มันสุดๆระยะเวลาสั้นๆนะครับอันที่สี่จงสร้างความมั่นใจกับตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเรื่อง mindset นี่คือคิดบวกอย่างเดียวอันนี้คือการทำงานของผมนั้น เดือนที่ผ่านมาผมก็สามารถประสบความสำเร็จได้แต่ไม่ใช่ตัวเราเพราะองค์กรเราแนวคิดเดียวกันและสำคัญที่สุดคือ upline ที่ให้คำปรึกษาตลอดเวลาเส้นทางที่เราเดินทางแน่นอนครับประสบการณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีผ่านมาแต่ประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ได้แค่บางส่วนเพราะที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานซึ่ง upline ทุกคนหรือครูโค้ชทุกคนเสียสละการทำงานให้พวกเราการทำงานของผมเนี่ยผมถือว่าเป็นวิธีการที่ทำงานที่บอกตรงว่าสั้นง่ายสบายและรวยจริงๆเพราะเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ทำเครือข่ายมาไม่มีเลยว่าหนึ่งเดือนได้หนึ่งแสนแต่ที่นี่ทุกคนทำได้หมดเพราะอะไรมันไม่มีอะไรยากเพราะทุกวันนี้ทุกคนต้องใช้โทรศัพท์ในการที่จะติดต่อลูกค้าหรือหรือสื่อสารต่างๆและใช้โทรศัพท์ในการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆแน่นอนครับท่านหลายท่านบางคนอาจจะไม่ยอมเอ่อไม่อาจจะไม่เห็นด้วยแต่แน่นอนครับอย่างน้อย สิ่งที่สำคัญสุดโทรศัพท์เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตด้วยซ้ำวันนี้ถ้าเกิดไปไหนขาดโทรศัพท์เหมือนกับขาดอะไรสักอย่างในชีวิตนั้นถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่ง่าย ใครทำก็ทำได้นะครับในการทำงานของผมผมถือว่า วิธีการต่างๆเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เช่นกันผมเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในบริษัทอื่นก็จริงแต่ว่าตรงนั้นเป็นแค่ประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาและเรามาทำตรงนี้มาเริ่มใหม่หมดนะครับไม่มีใครเก่งกว่าแต่ที่นี้ถึงเก่งทุกคนก็น้อมรับในความเก่งของทุกคนให้เกียรติทุกคนและไปด้วยกันและสำเร็จด้วยกันนะครับวันนี้ผมเวลาแค่สิบนาทีมันค่อนข้างสั้นนิดหนึ่งผมขอแชร์เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ